เมื่อวานวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังนะคะแต่บางคนที่ผิดหวังเนี่ยเพราะว่าระบบในแอปเป๋าตังนั้นมีความล่าช้า
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดทางกองสลากบอกว่าได้แก้ไขแล้ว แล้วก็มีการจ่ายเงินครบถ้วนสำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้กล่าวชี้แจงนะคะถึงกรณีสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิตัลในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่รายงานผลการออกรางวัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายหลังพบการออกรางวัลเสร็จสิ้นพบว่ามีความล่าช้าค่ะส่งผลกระทบต่อผู้ถูกรางวัลไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ทันทีเช่นเดียวกับการออกสลากในทุกงวดที่ผ่านมาโดยสำนักงานไม่ได้นิ่งนอนใจและเร่งแก้ไขทำให้สามารถจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ถูกรางวัลทั้งหมดได้ภายในเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักหรือที่เรียกกันว่า L6 เป็นครั้งแรกโดยมีจำนวนสลาก L6 แบบดิจิทัลจำนวน 21 ล้านใบประกอบกับมีการใช้ระบบการขึ้นเงินรางวัลแบบใหม่ทางสำนักงานและธนาคารกรุงไทยจึงเร่งพัฒนาแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดค่ะและได้เร่งแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วในเวลาอันรวดเร็วเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจที่ประชาชนผู้ซื้อสลากมีต่อสำนักงานมาเป็นอย่างดีโดยตลอดและเชื่อมั่นนะคะว่ากรณีดังกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกในการจ่ายรางวัลในงวดต่อๆไปค่ะ